กรณีของดาราค่ะเรียนถามให้นิดนึงว่าอย่างดาราเขาก็อ้างว่าเขาก็เป็นเหยื่อคนหนึงเหมือนกันหมดเนื้อหมดตัวเนี่ยอย่างคุณพิงกี้ก็บอกว่า
ครับ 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 ครับ
หมดตัวเลยถึงต้องต้องมาขายของออนไลน์เนี่ยแล้วทำไมคุณพิงกี้และครอบครัวเขาถึงโดนคดีนี้แล้วก็หนักอยู่เหมือนกันเนี่ยค่ะ
ครับ คือ คือสิ่งที่เขาจะให้การอย่างไร หรือเขาจะพูดอย่างไรนะครับมันก็เป็นสิทธิ ของเอ่อทางผู้ต้องหาเองนะครับก็พูดได้นะครับแต่ว่าในส่วนของการสืบสวนของทางกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับเรามีหลักฐานเพียงพอถ้าเราไม่มีหลักฐานเพียงพอต้องกราบเรียนว่าการจะตั้งข้อหาใดๆก็ตามกับบุคคลโดยเฉพาะบุคคลที่มีชื่อเสียงเนี่ยต้องอย่าลืมว่ามันเป็นเรื่องที่
ค่ะ
เราต้องตระหนักให้ดีนะครับเพราะว่าเขาก็มีกลุ่มแฟนคลับทั้งหลายอยู่มากมายแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับถ้าหากพยานหลักฐานเพียงพอมันก็เป็นไปตามสิ่งที่เกิดขึ้นเขาก็คงจะต้อง ชี้แจงความบริสุทธิ์ของเขานะครับว่าเขาเองเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไรก็ว่าไปในส่วนของกรมสอบสวนคดีพิเศษเราก็ต้องเอามีหลักฐาน
อืม อืม
นะครับว่าเขามีการเกี่ยวข้องอย่างไรนะมันการที่จะกล่าวอ้างอย่างไรเนี่ยก็เป็นสิทธิครับแต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงก็ขึ้นอยู่กับ
ค่ะ
พยานหลักฐานที่ทางกรมสอบสวนคดีพิเศษเรามีนะครับแล้วทางกรมสอบสวนเองก็มั่นใจในพยานหลักฐานที่มีอยู่แน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
ใครจะเสียหายหรือไม่เสียหายอย่างไรเนี่ยต้องขึ้นอยู่กับความสำคัญว่ามีการไปชักชวนใครเข้ามาเล่นด้วยหรือเปล่า
อ๋อ
อันนี้มันก็เป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าแล้วการชักชวนทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเขามีมีผลประโยชน์ที่จะได้รับด้วยหรือไม่
อ๋อ
อย่างนี้แหละครับเพราะฉะนั้นสิ่งกล่าวอ้างทั้งหลายทั้งปวงก็ต้องมองว่า เหมือนผมพยายามจะบอกว่าข้อเตือนใจสำหรับคนที่เข้ามาอยู่ในเรื่องของการ ทำธุรกิจในลักษณะดังกล่าวจะเป็นการลงทุนแบบเทรดเงินเทรดหุ้นทั้งหลายเนี่ยนะครับหนึ่งตรวจสอบก่อนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยมันมีบริษัทที่มีอยู่จริงหรือไม่
ค่ะ
นะครับเราก็จะอาจจะสอบถามไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตลาดหลักทรัพย์ก็ตามหรือว่าจะเป็นเรื่องของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าว่ามีการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่เขาอาจจะจดทะเบียนถูกต้องก็ได้แต่ว่าธุรกรรมต่างๆเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยมันทำถูกต้องหรือเปล่าอาจจะสอบถามไปยังธนาคารแห่งประเทศไทยก็ได้นะครับอันนั้นก็เป็นหน่วยงานผมคิดว่าการจะลงทุนใดๆก็ตามเนี่ยตรวจสอบที่มาของสถานสถาบันการเงินตรงนั้นซะก่อนนะครับแล้วก็อย่างที่เรียนนะครับว่าเมื่อเราตรวจสอบแล้วนะครับสิ่งสำคัญที่ตามมาอีกว่าเราก็จะไม่รู้หรอกครับว่าวันดีคืนดีตอนที่เขาเริ่มต้นเขาอาจจะทำสิ่งที่ถูกกฎหมายก็ได้นะครับพอมันไปเรื่อยๆเนี่ยก็อาจจะคิดในเรื่องที่มันไม่ถูกต้องก็กลายไปเป็นความผิดเราอาจจะเข้าไปอยู่ในช่วงของความผิดตอนหลังก็ได้แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกว่า
อืม
มันเป็นประโยชน์มากที่จะทำให้พี่น้องประชาชนต้องตระหนักว่าถ้าเราจะลงทุนก็ลงทุนนะครับไม่เป็นไรถ้าเราคิดว่าเรามั่นใจว่าสิ่งที่เราลงทุนนั้นถูกต้องนะครับแต่
ค่ะ
การไปชักชวนคนอื่นเนี่ยเข้ามาร่วมลงทุนเนี่ยไอ้ตรงนี้แหละครับคือสิ่งที่มันเป็นอันตราย ครับ
อันตรายยังไงคะกับการชักชวน
อันตรายก็คือว่าพอไปชักชวนมาแล้วนะครับเกิดใน ในสิ่งที่ไปชักชวนมาเนี่ยมันเป็นเรื่องผิดกฎหมายมันเป็นเรื่องที่กฎหมายไม่อนุญาตให้ทำได้เนี่ยนะครับกลายไปเป็นว่าเราเนี่ยแหละเป็นคนหนึ่งที่ชักชวนมาอย่าลืมว่ามันก็เป็นลักษณะอย่างที่บอกว่าแชร์เนี่ยมันจะมี upline downline
อืม
ใช่ไหมครับดังนั้นคนที่เราชวนมาข้างล่างเขาไปชวนต่อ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 มันเลยเกิดความเสียหายเป็นลูกโซ่ขึ้นมานะครับดังนั้นเราอยู่ข้างบนเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับผมเชื่อมั่นเหลือเกินว่าการที่ชักชวนมาเนี่ยมันได้รับประโยชน์แน่ๆ
แน่นอนค่ะถ้าเป็นแชร์ลูกโซ่
นะครับว่าจะต้องเป็นเปอร์เซ็นต์อยู่เท่าไหร่อย่างไรอันนี้มันก็เป็นเรื่องปกติที่
อืม
ที่ระบบการการทำธุรกิจดังกล่าวเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะครับแต่อย่างอย่างที่บอกนะครับว่าถ้าธุรกิจมันเป็นธุรกิจถูกกฎหมาย
ค่ะ ค่ะ
มันก็ปฏิบัติได้แต่ถ้ามันผิดกฎหมายขึ้นมาปุ๊บเนี่ยคุณต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้นครับ
อืม ทีนี้เมื่อกี้ท่านท่านให้ความสำคัญกับคำว่าชักชวน
ใช่ครับ
ว่าถ้าท่านมีส่วนไปชักชวนและท่านได้ประโยชน์จากการชักชวนนั้นซึ่งรูปแบบของการการลงทุนแบบแชร์ลูกโซ่เนี่ยคนที่อยู่เป็น
ครับ ครับ
upline ก็จะได้ประโยชน์
ถูกครับ
มาเรื่อยๆ นั่นหมายความว่าคนที่มาลงทุนอันนี้ผิดกันหมดเลยปะคะ เพราะเขาก็ต้องไปชักชวนคนอื่นมาเหมือนกัน
เราต้องดูดูเจตนาเราต้องดูด้วยว่ามันมีผู้มากล่าวโทษไหม
อืม
ใช่ไหมครับเพราะว่าการดำเนินคดีแต่ละคนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันต้องมีผู้เสียหาย
ค่ะ
มันต้องมีคนร้องทุกข์กล่าวโทษ
ค่ะ
บ้านเราเป็นระบบกล่าวหา
ค่ะ
ถ้าเขากล่าวโทษว่าเนี่ยบุคคลดังกล่าวเนี่ยเข้ามานี่มันก็คือการสอบสวนของเราไงพอเราพบว่าเส้นทางหรือเรื่องราวมันไปถึงใครเนี่ยแล้วมันมีส่วนเกี่ยวข้องในระดับไหนล่ะใช่ไหมครับถ้ามันเป็นระดับที่เป็นผู้ว่าระดับเขาเรียกระดับสูงระดับ วี ไอ พี ระดับอะไรที่เขาเคยตั้งกันไว้นะครับว่าเป็นเป็นเพชรเป็นอะไรของเขาเนี่ยนะครับเราก็ต้องไปดูว่าตรงนั้นน่ะมันมันมีส่วนเกี่ยวพันอย่างไรนะครับถ้าเกิดว่ามันมีตรงนี้นะครับเราก็เราก็ดำเนินการทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเราไม่ได้ไปเกี่ยวเกี่ยวข้องเงินที่ได้รับไปเราก็ต้องคืนผู้เสียหาย
อืม อ
อย่างเงี้ยแหละครับมันก็เป็นเรื่องที่พยายามที่จะติดตาม
ืม ค่ะ
นะครับหากกรณีดังกล่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับคุณอภิรักษ์เขาเอาเงินมาคืนที่มันเกิดความเสียหายกับทางผู้ที่ได้รับความเสียหายทั้งหมดได้เนี่ย
ค่ะ
อันนี้มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อาจจะเป็นเรื่องการบรรเทาโทษ
อืม แต่ตอนตอนนี้สามารถอายัดทรัพย์ได้เท่าไหร่แล้วคะ เท่าที่ติดตาม
ในกรมสอบสวนคดีพิเศษเราอายัดไปประมาณห้าร้อยกว่าและในส่วนที่ของปปงที่อายัดไปเนี่ยจากที่ผมมีตัวตัวเลขเดิมนะครับเพราะว่าได้รับรายงานเก่านะครับว่าอยู่ประมาณสักเกือบเกือบพันล้านที่ที่มีการยึดและอายัดทรัพย์สินเอาไว้
ซึ่งมันก็คงจะไม่พอกับมูลค่าทั้งหมด สองพันห้าร้อย ล้านใช่ไหมคะ ที่มีคนร้องเอาไว้
ครับ
ทีนี้ถ้าหากว่ามันมันไม่เพียงพอวิธีการในการที่จะชดเชยจะทำยังไงคะ
มัน คือถ้าถ้าถ้ากระบวนการเดินไปจนถึงปลายทาง
ค่ะ
นะครับมันก็เป็นเรื่องการเฉลี่ยทรัพย์
อ
นะครับก็ต้องเอาทรัพย์สินที่เขามีอยู่เนี่ยก็ต้องไปขายทอดตลาดให้มันมาเป็นเงินขึ้นมาแล้วก็นำมาเฉลี่ยทรัพย์ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติดังนั้นเนี่ยพี่น้องที่ยังลงทะเบียนไว้แต่ยังไม่ได้มาสอบปากคำเพิ่มเติมก็ก็ลองมาดูครับว่าท่านท่านมีใครบ้างที่ยังไม่ได้มาเพราะที่เราบอกไงว่าตัวเลขเนี่ยในครั้งแรกที่มีการลงทะเบียนเนี่ย
ืม ค่ะ มันหมื่นกว่าคน
หมื่นกว่า
ค่ะ
นะครับไม่ใช่มีจำนวนเท่านี้ครับ